แดงอินทรีเล็กชนกับลังข้าวเจ้าอินทรีแดงอินทรีเล็กชนกับโคลังข้าวเจ้าอินทรีแดงอินทรีเล็กนะครับนี่คือ โคแดงอินทรีเล็กนายวันชัยจังหวัดปัตตานีนะครับ ว่ากันว่าตัวนี้เป็นลูกไอ้ควายเล็กเรือแดงใบเล่ของกำนันประดิษฐ์ปัตตาภูมินะครับ วันนี้ที่ว่ากลับบ้าน บ้านบิดาหนุ่ย ครับชนมาแล้วสิบสี่วัวแปดสองวัวนะครับ ลูกไอ้แดงควายเล็ก ชนกับตัวเติบเติบปีที่ผ่านมาครับ กลับข้าวมาแล้วนะครับ มาโดยรถทัวร์ร่วนตัว
อ่าทำเวลาไปเลยครับโน้นล่างเข้าใจที่ข้อหน่อยหน่อยไก่โคนนั่นนน
ครับโนนลังข้าวจาวอินทรีนะครับโนนลังข้าวจาวอินทรีก้องไหนนอยขายโคกำนันนน
นะครับ อ่ามาเลยครับทำเวลาสักนิด นะครับโคตรู้ข้ามแล้วอยู่สักพักแล้ว มาเลยครับ
นี่ครับกำนันนนครับดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ผ่าวันนำก่อนนะครับแดงนี้วันนำ ครับสวัสดีครับ ครับกำนันนนนะครับหัวหน้าขายครับกำลังพาว่า ครับ นะนะไหนว่ามอนครับนายธนับนะครับควบคุมการบาวัวข้าวทั้งเวียนอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นกรณีพิเศษกำนันเด่นครับ ชนแห่งนี้มาแล้วสิบเอ็ดครั้งครั้งนี้ครั้งที่สิบสองชนสนามนี้สนามเดียวตั้งแต่เปิดสนามมา ชนสิบเอ็ดครั้งแพ้ห้าชนะหกวันนี้ว่าที่สิบสองครับสำหรับวัวกำนันนนได้รับรางวัลทีวีซี หนึ่งเครื่องกับจากสนามทางสนามครับตัวนี้ครับ ลังข้าวจาวินซีนะครับโคข้าวโคลังข้าวจาวินซี มาว่ารู้นะครับมอบรางวัลครับ สิบสองครั้งที่ผ่านมานะครับสิบเอ็ดครั้งที่ผ่านมาชนสนามนี้สนามเดียว ครับมอบรางวัลกับมอบรางวัล รางวัลชนจังโอ้ ครับกูเอกครับกูเอกรอบแรงนะครับ ขายโก้กำนันนนตัวแดงกับชนสิบเอ็ดวัว แพ้อาชนะหกครับส่วนตัวแดงจนสิบสี่วัวกับ ชนะสิบสองแพ้เก้า ลูกไอ้แดงควายแล้วกับ นี่กูนี้น่าจะชนกันนานครับน่าจะชนกันนาน นี่ ไอ้ดำพักไอ้ดำพักมาให้โน้ตกับ ไอ้ว่าแกสนามนะครับมันอยู่แก่สนาม นี่ป้าไป รักไปแดงกระตานนะใจเย็นอยู่ อืม โดนกลางโดนกลางกลางกลางมีลุ้นมีเสียว ปลักคางครับมีปลักคาง ไอ้แดงพยายามจะอ้อยบนได้ไหม ไอ้แดงมีโอกาสได้อ้อยไหมก็บอยแดงเก่งเหลืองอ้อยบน ลักไป ก็ตาย นี่ ไอ้ดำลักไป ไอ้ดำกดไป นี่ ใครจะแข่งแรงว่าใกล้กันนะ นี่ไอ้ดำป้าไอ้ดำป้าไอ้ดำป้า ไอ้วัดเสียว ลุก คนตกแล้วนะครับคนตกแล้วนี่ ลักไป ลักไป ลุก ลำกดไป ก่อนไปก่อน นี่ไอ้แดงพาไปไอ้ดำพาไป ไอ้ดำกี่มาแล้วก็ไอ้ดำกี่มาแล้ว เอ้ยพลักไป พาไปไอ้แดงพาไปมั้ง ไอ้ดำนั้นมาแกล้งแกล้งดีนะครับ ไอ้ลังข้าวครับ ลังข้าวแกล้งนี่ เลยว่าไอ้โนด โนดลังเก้า ผ่านหรือไม่ผ่านกับว่าที่สิบสองกับรับรางวัลทีวีไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับจนสนามนี้ มากที่สุดหลังแต่ทางสนามมาสองสามปีนะครับสิบสองไฟครับ ซัดกันนำแล้วครับ ไอ้ดำเป็นไฟตามอยู่ก่อนหน้านี้ตอนว่างแต่ตอนนี้ แดงเป็นตัวตามมั้งแล้ว นี่ไอ้แดงพาไป นี่ อยู่ที่ใครจะแข็งว่าใครใครจะอึดกว่าใครกันนะครับคนนี้ไอ้ดำหันไปไอ้แดงโตขึ้นไป นี่ กดไป แดงกันจนแบบเรื่อยๆครับมาเรียงเรียงนอกดินเจียงมาเป็นโบนะครับไม่ตะตอกไม่ตะตานครับไม่วัวกลับไปก็มันได้เรื่อยๆแล้วรักว่า ไอ้แดงพามาลอมไม่ลอมลอมไม่ลอม นี่ไอ้แดงพาไป นี่ ยิงจนยิงแข็งแกร่งกับควายแดงนี้ครับ นี่ไอ้ดำกดไปกดไปบนกดไปบนลูกนี้ ลูกนี้กดไป กดไป พาไปได้ไม่ได้พาไปได้ไม่ได้ลุกมันไอ้ดำรักไว้ นี่ไอ้ดำรักไว้รักไว้แดงก็ยังอึดนี่ จอมตลอดครับจอมตลอด นี่กดไป พาไป ไอ้แดงอยู่หลังตลอด กดไว้ไอ้ควายโน้ตกับโน้ตหลังข้าว ไก่โกกับนั่นนนตัวดำนะครับ ตัวแดงนี่จากปัตตานี แดงคือแดงอินทรีเล็กนะครับแดงอินทรีเล็กจากปัตตานี ส่วนตัวดำคือลังข้าวเจ้าอินทรีนะครับอินทรีเจออินทรี นี่ไอ้โนดอยู่บนตลอดไอ้แดงก็ไม่กลัว นี่ โนดอยู่บนตลอด ไม่พลักไว้ไม่ไปยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ไปแล้วสิบสี่นาทีไปแล้วสิบสี่นาที นี่พลักไปพลักไปพลักไปเล่นไม่เล่นยังไม่เล่นนี่ปลายยอดมีน้อยๆเล็กๆไอ้แดงกดไปบ้างเอา นี่อ้อยบน อ้อยบน นี่ไก่อีกแข้งว่าใกล้กัน ไก่แข้งว่าใกล้กันไอ้แดงที่ขึ้นไปไอ้ดำที่ขึ้นไป นี่ นี่ ดังควายตาแข็งแกร่งครับ เยี่ยวมา ไอ้ลังข้าวเยี่ยวปลาแดง จ่ายพลังงานไปมานะครับที่บ้านมา นี่ นี่ รับไปปลดไปไอ้แดงฟ้ามาแดงฟ้ามานี่ แดงฟ้ามา ปลดไป นี่จังหวะนี้ใครจะแข่งว่าใครกันแลกกัน มาแล้วกี่นาที ไอ้แดงจะแข็งแกร่งมาขึ้น นี่ควายดำกำไม่จะยอมได้ไอ้ นี่ดำขยับ ดำขยับ ดำขยับ ตันไม่อยู่ ทำเพื่อนหมาเลยตันไม่อยู่ แข่งแกร่งกับแข่งแกร่งว่าหมาก็ ไฟแดงครับ ได้มาเดียวได้มาเดียว ตู้ยีกันไปตู้ยีกันมากันแดงนะครับแดงอินทรีเล็กกับแดงอินทรีเล็ก จะเป็นก้อยนะครับ แดงอินทรีเล็ก ต้องในวันใจปัตตานีเป็นก้อยชนะครับ
ตอนนี้เบ่งไงเบ่งได้